ยินดีต้อนรับนะครับสู่ช่อง AnswerTarot นะครับคุณอยากรู้ไพ่อยากตอบนะครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกัลยาณมิตรทุกคนที่ติดตามรับชมรับฟังช่องของผมเสมอนะครับขอบคุณทุกๆการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับคอมเมนต์เป็นกำลังใจนะครับวันนี้นะครับเราอยู่ที่คาเฟ่สานฝันคาเฟ่นะครับที่นนทบุรีเนาะเรามาส่งต่อพลังงานแห่งความสุข7วันก่อนคริสต์มาสของคุณว่ามีปาฏิหาริย์ใดๆเกิดขึ้นกับคนกับทุกๆคนบ้างนะครับก็จะมีตัวแทนไพ่ทาโร่เป็นไพ่ คริสต์มาสสำหรับนี้นะครับให้ทุกคนได้เลือกกันเดี๋ยวผมสับไพ่เนาะแล้วก็จะหยิบไพ่ขึ้นมา3ใบนะครับ แว็บแรกที่คุณเห็นไพ่คุณรู้สึกว่าคุณชอบไพ่สำหรับไหนที่สุดนะหรือใบไหนที่สุดเลือกเลยนะครับ โอเค อ่ะ เริ่มแล้วทุกคนตั้งใจนะครับ โอเค อ่ะ เดี๋ยวผมนับ1ถึง3เนาะผมยกไพ่ขึ้นมาแล้วคุณชอบใบไหนเลือกเลยนะครับ1 2 3มีไพ่กองที่1จะเริ่มจากฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้กองที่1นะ1 2 3นะครับใครที่เลือกไม่ทันหรือไม่รู้ว่าจะเลือกสำรับไหนนะครับคุณกดหยุดคลิปนี้เอาไว้สักครู่หนึ่งนะครับแล้วก็ค่อยเลือก นะใครเลือกได้แล้วกด time stamp ด้านล่างใต้คลิปนะครับแล้วก็ไปฟังคำทำนายของกองของคุณได้เลย สวัสดีครับ สำหรับเพื่อนๆที่เลือกไพ่กองแรกนะครับหรือคนที่เลือกไพ่ Tower ใบนี้นะครับหรือกองที่1เนาะพลังงานของคุณใน7วันหลังจากที่คุณพบเจอคลิปนี้หรือ7วันก่อนคริสต์มาสของคุณเนี่ยมันมีอะไรที่คุณเป็นปาฏิหาริย์ของคุณบ้างเรามาดูปาฏิหาริย์ของคุณกันนะ โอเคโปรดใช้วิจารณญาณนะครับผมสับไพ่แป๊บหนึ่ง ใบแรกนะครับ Five of Swords นะครับไพ่5ดาบ ใบที่2นะครับ Ten of Swords นะฮะทั้ง5ดาบทั้ง10ดาบเลยนะว้าว King of Pentacle นะครับ9เหรียญ8ถ้วยนะครับเดี๋ยวผมเปิด10ใบผมจะเล่าให้ฟังว่าคนกองที่1ต้องเจออะไรนะครับเป็นปาฏิหาริย์นะเอาปาฏิหาริย์นะครับFive of Swords ขึ้น Hierophant นะครับ Five of Swords ขึ้น Hierophant และ Hierophant เป็นไพ่ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์และไพ่จักรวาลไพ่การรักษาไพ่ของครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วนะครับ Hierophant 5ดาบนะฮะแล้วก็มีไพ่8เหรียญกับ Ten of Swords นะครับ แล้วก็ Six of Wands นะครับขยายกับไพ่ King of Pentacles Nine of Wands 9ไม้ขยายกับไพ่9เหรียญนะครับแล้วก็ไพ่ The Fool ขยายกับ8ถ้วยใต้สำรับได้ไพ่ Lover นะครับโอเค สำหรับปาฏิหาริย์ของคนคนนี้ถามว่าเป็นเรื่องอะไรนะครับผมบอกอย่างนี้ ก่อนคริสต์มาสของคุณเนี่ยนะครับ ใครที่มีปัญหาหรือมีความขัดอกกับใจขัดใจโดนหักหลังโดนทำร้ายอะไรกับใครมาทั้งหมดหรือคุณเป็นคนที่เป็นผู้แพ้กับเรื่องอะไรมานะครับปาฏิหาริย์ก่อนวันคริสต์มาสของคุณคือคุณจะเป็นผู้ชนะ กับใครก็แล้วแต่กับสิ่งใดก็แล้วแต่ที่คุณเคยพ่ายแพ้นะครับ5ดาบขึ้นกับ Hierophant หมายความว่าความพ่ายแพ้ของคุณความทุกข์ยากของคุณไม่ว่าเรื่องอะไรที่คุณรู้สึกแพ้รู้สึกว่าตัวเองไม่ชนะปาฏิหาริย์ของคุณคือ Hierophant หมายความว่ามีพลังงานที่สูงกว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีคนที่เก่งกว่าบางอย่างมาช่วยเหลือความทุกข์ยากหรือบางสิ่งบางอย่างที่มันจะคอขาดบาดตายกับคุณน่ะหมายความว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้นะครับครูบาอาจารย์ก็ได้พลังงานที่สูงกว่าก็ได้เขาเห็นถึงความทุกข์ยากเขาเห็นถึงความแบบ toxic บางอย่างหรือการโกงการโดนหักหลังหรือการทำอะไรไม่ดีที่คุณโดนทำร้ายนะครับไม่ว่าคุณโดนทำร้ายเรื่องอะไรนะ มีบางอย่างเข้ามาช่วย Hierophant นะครับให้ความถูกทำร้ายของคุณหยุดลงนะ10ดาบขึ้น8เหรียญหมายความว่าอะไรครับ ความทุกข์ยากหรือเหตุการณ์ที่เป็นปาฏิหาริย์ของคุณคือ เหตุการณ์ที่มันดูแย่สำหรับคนอื่นเหตุการณ์ที่มันดูพังสำหรับคนอื่นแต่มันจะส่งประโยชน์สำหรับคุณนะครับคุณจะได้งานได้โชคได้ความสำเร็จ จากความทุกข์ยากของสถานการณ์อื่นๆสมมุติว่าคน10คนนะครับ เดินผ่านตึกนี้เดินผ่านที่ที่ผมนั่งอยู่ตรงนี้ทุกคน10คนเดินมาเนี่ยอาจจะต้องลื่นล้ม อาจจะต้องแบบหกล้มแต่คุณเป็น1คนที่เดินเข้ามาตรงนี้แล้วอ่ะคุณไม่ได้หกล้มแต่คุณมีกระเป๋ายาสำคัญมาด้วยอ่ะแล้วคนเหล่านั้นจะต้องพึ่งกระเป๋ายาคุณเนี่ยคุณจะได้ประโยชน์จากสถานการณ์แบบนี้นี่คือปาฏิหาริย์ของคุณเหตุการณ์ที่มันดูแย่สำหรับคนอื่นน่ะมันจะส่งผลดีกับคุณในเรื่องของการงานและการเงินนะครับนี่คือปาฏิหาริย์หน่อยนะ อันดับต่อมาครับ King of Pentacles ขยายกับ Six of Wands คนกองนี้นะครับจะประสบความสำเร็จเรื่องการเงินนะครับปาฏิหาริย์เรื่องการเงินเกิดขึ้น King of Pentacles กับ 6 ไม้เนี่ยยอดหรือยอดเงินบางอย่างมันจะสูงขึ้น King of Pentacles นะครับขยายกับไพ่ Six of Wands มันจะประสบความสำเร็จเรื่องการงานมากขึ้นคนกองนี้นะยิ่งตั้งใจยิ่งวางแผนยิ่งพยายามทำงานอะไรอยู่ในช่วงนี้นะครับในช่วง7วันข้างหน้าเนี่ยสิ่งที่คุณพยายามฝ่าฟันหรือพยายามต่อสู้ในเรื่องของการเงินมันจะประสบความสำเร็จออกดอกออกผลเป็นชิ้นเป็นทองนะมันแบบเหมือนลงทุนลงแรงตั้งใจแล้วมันก็ได้บางอย่างที่มันสำเร็จมากขึ้น King of Pentacles เป็นไพ่ของนักธุรกิจเป็นไพ่ของคนที่ประสบความสำเร็จเรื่องการเงินได้จับเงินชิ้นใหญ่กับเงินก้อนใหญ่อะไรแบบนี้นะครับต่อมา Knight of Pentacles ขึ้น9ไม้นะครับ ปาฏิหาริย์อย่างหนึ่งก็คือ สมมติว่าคุณอยู่ใน comfort zone ของคุณมานาน อยู่ในจุดที่คุณรู้สึกว่าปลอดภัยมานาน แล้วคุณก็ตันอยู่กับตรงเนี้ยนะครับเหมือนพลังงานเรารู้สึกว่าเราเคลื่อนย้ายหรือทำอะไรมากกว่านี้ไม่ได้เนี่ย ไพ่9เหรียญขึ้นกับ9ไม้หมายความว่าจุดที่คุณเป็น comfort ได้คุณรู้สึกมันนิ่ง มันไม่มีอะไรขยับแล้วมันไม่ดีแล้วทุกอย่างมันแบบ มันไม่มีทางจะไปต่อหรือรู้สึกว่าเอ๊ะมันก็เดิมๆอะไรแบบนี้สำหรับคำนี้ที่เกิดขึ้นกับคุณนะครับมันจะมี9เหรียญเกิดขึ้นหมายความว่าตามความรู้สึกผมนะ เหมือนคุณนั่งอยู่ในห้องตรงนี้แล้วอยู่ดีๆอ่ะมันก็มีเงินเนี่ยไหลเข้ามามีโอกาสบางอย่างไหลเข้ามาในห้องของคุณดังนั้นเนี่ยปาฏิหาริย์ได้เกิดขึ้นกับคนกองนี้แน่ๆนะครับในพื้นที่เดิมในความรู้สึกเดิมในพลังงานของความปลอดภัยบางอย่างของคุณเหมือนเดิมตรงนี้มันจะมีความพิเศษบางอย่างที่ก้าวมาเพราะว่าไพ่9ไม้เนี่ยมันคือไพ่ของบางสิ่งที่หยุดคุณไว้ตรงนี้ และไพ่ข้างบนคือ9เหรียญหรือประโยชน์ที่มันเข้ามาหาคุณดังนั้นเนี่ยจุดที่คุณอยู่ในปัจจุบันตอนนี้นะครับใน7วันข้างหน้าเนี่ยมันจะมีโอกาสหรือมีเงินมีทองมีความสำเร็จบางอย่างที่มันถาโถมเข้ามานะเพราะว่า9ไม้ขึ้น9เหรียญนะครับใบต่อมา The Fool ขึ้น8ถ้วยหมายความว่าอะไรมัน The Fool เนี่ยเป็นไพ่ของการที่บังเอิญเจอหรือเป็นสิ่งที่มันเกินคาดฝันหรือเกินคาดเดานะครับขึ้นกับ8ถ้วยแล้วก็มี Lovers อยู่ใต้สำรับด้วย สิ่งใหม่ๆนะครับปาฏิหาริย์ของคุณคือสิ่งใหม่ๆสิ่งบังเอิญที่คุณจับพลัดจับผลูได้ทำบังเอิญไปเจอบังเอิญได้ทำอยู่ดีๆมันจะกลายเป็นความสำเร็จมันจะกลายเป็นชื่อเสียงมันจะกลายเป็นสิ่งที่คุณรู้สึกว่าเอ๊ะมันเป็นแบบนี้ได้ยังไงหรือมันดีแบบนี้ได้ยังไงความบังเอิญบางอย่างอ่ะมันกลายเป็นปาฏิหาริย์ของคนกองที่1นะครับสำหรับ7วันข้างหน้านี้เป็นพลังงานที่ดีมากเพราะว่า อย่างแรกเลยที่ผมเห็นและสัมผัสได้กับคนกองนี้คือ ไพ่5ดาบอะครับคนรู้อยู่แล้วเป็นไพ่ของการทะเลาะเบาะแว้งเป็นไพ่ของการที่เราโดนโกงโดนหักหลังใช่ไหมแต่5ดาบมันคือการหยุดทะเลาะนะครับ Hierophant เป็นไพ่ของการเยียวยากับบาดแผลด้วยดังนั้นเนี่ยคนกองนี้ผมมองว่าปาฏิหาริย์ของคนกองนี้นะครับมันคือการเยียวยาบาดแผลและการได้รับการช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ด้วยซ้ำจากความพลังงานที่สูงกว่าจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยซ้ำดังนั้นเนี่ยสิ่งสำคัญของคนกองนี้คือเงินก็จะดีขึ้นความลำบากยากเข็ญที่เจอมามันก็จะเบาบางลงนะครับมันจะปล่อยได้กับบางเรื่องมันจะเป็นจุดของการเริ่มต้นแห่งความสุขใหม่ๆของคุณเลยนะครับดังนั้นคนกองนี้นะปาฏิหาริย์ของคุณในวันคริสต์มาสหรือ7วันก่อนคริสต์มาสของคุณน่ะบอกได้เลยว่าสิ่งที่สัมผัสได้แน่ๆคือเงินดีขึ้นแน่นอนนะครับยินดีกับคุณด้วยแล้วขอให้คำอวยพรนี้นะครับจงเป็นความสุขของทุกคนนะเพราะสิ่งแรกที่การอวยพรที่มันขึ้นกับไพ่ชุดนี้คือความทุกข์ยากของคุณได้ถึงเวลาของการหมดลงแล้วเมื่อเจอคลิปนี้กับ7วันนี้ของคุณนะขออนุญาตเปิดอีกหนึ่งใบนะครับสำหรับคนกองนี้เป็นไพ่ชุด Tarot นะครับคริสต์มาสทาโร่เหมือนกันแป๊บหนึ่งนะ ขอหนึ่งใบนะครับสำหรับคนกองที่1คุณได้ไพ่ Hierophant อีกแล้วครับ Hierophant ซ้อน Hierophant แล้วนะฮะ Hierophant คือไพ่ศักดิ์สิทธิ์ดังนั้นเนี่ยคุณมาเจอคลิปนี้เดี๋ยวคุณเลือกไพ่กองที่1เนี่ยพลังงานครูบาอาจารย์หรือ guideline ที่สูงกว่าพลังงานที่ higher กว่าคุณเนี่ยเขาฟังคุณอยู่เขาจะรักษาคุณเขาจะช่วยคุณดังนั้นน่ะคลิปนี้ไม่บังเอิญที่คุณมาเลือกหรือมาเจอนะครับพอไพ่ Hierophant เป็นไปไม่ได้ที่จะขึ้น2สำรับพร้อมกันดังนั้นขึ้นเป็นใบแรกแล้วจบเป็นใบสุดท้าย คุณมีพลังงานที่ดีเยียวยาช่วยเหลือคุณอยู่นะครับขอให้โชคดีครับคนกองที่1สำหรับใครที่ชอบการอ่านไพ่ของผมสามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะอย่าลืมกดปุ่มขอบคุณกดปุ่ม Super Thanks นะครับเป็นกำลังใจกับผมและทีมงานด้วยสำหรับวันนี้ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสำหรับเพื่อนๆที่เลือกไพ่ ใบที่2นะครับ ไพ่ที่คุณเลือกจริงๆแล้วที่เป็นรูปผักกาดหอมสีแบบแดงเขียวๆนะมันคือไพ่ Hierophant หรือไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยนะครับมาดูกันว่าพลังงานที่คุณเลือกหรือใบนี้นะครับ7วันปาฏิหาริย์ของคุณก่อนคริสต์มาสของคนกองที่2คือเรื่องอะไรนะครับเป็นปาฏิหาริย์เลยนะ ใบแรกนะครับคุณได้ไพ่ Queen of Swords นะครับ Queen of Swords นะฮะ Nine of Pentacles เนาะใครที่การเงินนิ่งๆนะหรือรู้สึกว่าแบบ ถึงทางตันบางอย่างกับเรื่องการเงินหรือการแบบดีลงานบางอย่างมันจะเคลื่อนไหวต่อนะครับ Ten of Wands นะไพ่10ไม้นะครับ มีพลังงานของคนที่ตั้งอกตั้งใจจะทำยอดจะทำวิวจะทำอะไรบางอย่างให้มันถึงอะไรบางอย่างในสิ้นปีคนกองที่2นะครับ Queen of Swords นะ Pentacle 10 ไม้พยายามอย่างหนักหน่วงเลยนะครับมี King of Cups ที่บางคนกำลังสร้างชื่อเสียงนะครับแล้วก็กำลังทำตัวเองให้เป็นที่รู้จักสำหรับบางคนนะมี Page of Cups ด้วย7วันสำหรับคนกองนี้นะครับเขาบอกว่าก่อนคริสต์มาสของคุณเนี่ยนะครับมันจะมีงานใหญ่งานหนึ่งนะครับหรือบทพิสูจน์งาน เป็นบทพิสูจน์ก็ได้เป็นงานใหญ่ก็ได้เป็นโปรเจกต์ใหญ่ก็ได้ที่เข้ามาหาคุณและถ้าเกิดคุณทำสำเร็จหรือคุณทำได้อย่างเต็มที่มาทำให้ตัวคุณประสบความสำเร็จมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องตำแหน่งหรือเรื่องการเงินนะครับมีโอกาสบางอย่างเข้ามา Page of Cups เนาะเป็นโอกาสที่มาจากการเสน่หาด้วยสำหรับบางคนนะครับ ขอ Queen of Swords หน่อยฮะ Queen of Swords ขึ้น10ดาบนะครับ คุณเป็นคนหนึ่งที่เวลามีเป็นคนหนึ่งที่มีปัญหาเกิดขึ้นแล้วคุณท้อไม่ได้แล้วก็ล้มไม่ได้ด้วยนะครับคนกองนี้Empress ขึ้นกับ Nine of Pentacles เลยนะครับพลังงานตัวคุณคือคุณจะดึงดูดความสุขแล้วก็จะมีคนมาอุปถัมภ์คุณด้วยนะครับ7วันนี้ปาฏิหาริย์ก่อนคริสต์มาสคือจะมีคนมาอุปถัมภ์บารมีพระคุณแม่ของคุณใน Empress มันขึ้นนะครับมีบารมีของครูบาอาจารย์ที่เป็นเพศหญิงหรือผู้หญิงที่เป็นเทพก็ได้นะครับเข้ามาอุปถัมภ์คุณเข้ามานำการเงินบางอย่างมาให้คุณนำช่องทางบางอย่างมาให้คุณอาจจะเป็นเทพหรือคนก็ได้นะครับ ขอไพ่ Ten of Wands ฮะความที่เป็น10ไม้ของคุณคือเรื่องอะไร The Magician คุณ บอกเลยว่า สิ่งที่สัมผัสได้แน่นอนว่าคุณต้องเจอ7วันเป็นปาฏิหาริย์ของคุณแล้วก็เป็นบทพิสูจน์ในเวลาเดียวกันนะครับ10ไม้คือ The Magician คืองานแปลกงานพิสดารงานใหม่งานที่มัน challenge มากๆงานที่มันแบบดูยากเราทำไม่ได้แน่เลยไม่ว่าจะเป็นงานหรือความท้าทายบางอย่างที่คุณต้องเจอนะมันจะมีความท้าทายบางอย่างที่คนกองที่2ต้องเจอก่อนคริสต์มาสเนี้ย และถ้าเกิดคุณเจอมันนะครับ คุณต้องบอกว่าคุณทำได้เพราะถ้าคุณทำได้นะขอดู King of Cup นะฮะไพ่ของเสน่ห์นะครับขอดูหน่อย เนี่ยคุณ9เหรียญ บทพิสูจน์7วันนี้นะครับจะมีโจทย์ยากมีบางสิ่งที่ยากเข้ามามีบางสิ่งที่มันต้องคุณรับผิดชอบนะคุณรับมาเลยคุณทำมาเลยแล้วคุณจะมีทั้งเงินที่มากขึ้นตำแหน่งที่มากขึ้นชื่อเสียงที่มากขึ้นมันเจอแน่นอนนะครับรับรองว่าคุณทำได้แล้วเป็นโอกาสที่ดีของคุณด้วยถ้าว่าคุณมาเจอคลิปนี้มันแปลว่าคุณจะได้เจอสถานการณ์นี้แล้วเขามาให้คุณเจอก่อนเพื่อที่ว่าคุณจะได้เปิดรับโอกาสแม้จะยากกับตัวเองก็แล้วแต่นะครับแต่คุณต้องดันตัวเองไปให้สุดเพราะว่า เหมือนแบบดวงดาวมันรอคุณอยู่อะแล้วคุณมาเจอคลิปนี้แล้วอะอย่าท้อนะครับคนกองนี้นะบอกเลยว่ามันเจอแน่นอนนะ10ไม้บทพิสูจน์ที่ยาก เนี่ย Chariot ขึ้นกับ Page of Cup นะครับแล้วก็มีไพ่10เหรียญคุณ ใต้สำรับคือ10เหรียญ คนกองนี้มีโอกาสมีโชคมีเงินจากการทำงานที่แบบเยอะเกินสมมุติเขาต่อรองกับคุณ คุณได้จากเขา500สมมุตินะครับเขาจ้างคุณ500แต่พอคุณทำไปแล้วเอฟเฟกต์จากการกระทำของคุณเขาได้เยอะสมมุตินะเขาให้คุณ 50,000 ยกตัวอย่างนะครับมัน10เท่า20เท่าประมาณนั้นนะเพราะว่าความตั้งใจหรือโอกาสที่เข้ามาบางอย่างมันเข้ามานิดเดียวอะแล้วเขาก็ให้คุณแค่นี้แต่พอคุณทำเต็มเกินกำลังไปอ่ะสิ่งที่คุณได้กลับมามันโอเวอร์เกินสิ่งที่คุณแบบปรารถนาไว้อีกดังนั้นทำอะไรทำด้วยความตั้งใจนะครับ7วันนี้อย่าพลาดนะคนกองนี้เพราะว่าโอกาสมันรออยู่นะครับแล้วก็มีโอกาสที่คนกองนี้ได้เดินทางไปต่างประเทศแบบจับพลัดจับผลูด้วยแล้วมีโอกาสได้เดินทางไกลและได้โชคเพราะว่าไพ่ Chariot อยู่ใบสุดท้ายขึ้นกับ Page of Cup เดินทางไกลจะได้โชคเดินทางไปที่ต่างถิ่นต่างแดนจะได้โอกาสที่ดีดังนั้น7วันปาฏิหาริย์นี้เกิดขึ้นกับคุณแน่นอนสำหรับคนกองที่2นะครับเป็นปาฏิหาริย์ที่มาพร้อมบทพิสูจน์ที่สำคัญที่คุณจะต้องรับผิดชอบแล้วคุณจะต้องฝ่าฟันแต่ ถ้าคุณจับมันอยู่โอกาสนี้ไม่พลาดคุณแน่นอนเพราะถ้าเกิดคุณมาเจอคลิปนี้10เหรียญอยู่กับคุณและ10เหรียญคืออะไร เงิน10ล้านก็ได้นะครับโชคก้อนใหญ่ก็ได้ของขวัญชิ้นใหญ่อสังหาก็ได้10เหรียญน่ะดังนั้นคุณเป็นคนที่โชคดีมากในเรื่องของการเติบโตเรื่องการเงินนะครับขอให้โชคดีครับคนกองที่2สำหรับใครนะครับที่ชอบการอ่านไพ่ของผมนะสามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ อ้าวผมลืมขออภัยผมขอหยิบไพ่ให้คุณ1ใบสุดท้ายนะครับผมลืมนะ ชึบ คุณได้ไพ่ Strength นะครับ Strength เป็นไพ่ของความเข้มแข็งเนาะเป็นไพ่ของการกัดฟันเป็นไพ่ของการกัดไม่ปล่อย Strength คือความเข้มแข็งเขาบอกว่าคนคนนี้ต้องเข้มแข็งนิดนึงต้องอดทนต้องต่อสู้นะเพราะคุณมาเจอคลิปนี้แล้วเป็นสัญญาณที่คุณต้องเป็นแบบนี้เพราะว่าสิ่งที่คุณได้รับจาก7วันนี้ถ้าคุณเข้มแข็งไม่พอหรือคุณกำลังไม่มากพอเนี่ย คุณพลาดแน่นอน แต่ 100% น่ะคนกองนี้พลาดแค่ 10% นะครับขอให้โชคดีครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสำหรับเพื่อนๆที่เลือกไพ่ใบที่3นะครับไพ่ที่คุณเลือกได้เนี่ยคือไพ่ Wheel of Fortune นะครับหรือไพ่ของกาลเวลาหรือการเปลี่ยนแปลงบางอย่างทีนี้มาดูกันว่า7วันปาฏิหาริย์ก่อนคริสต์มาสของคนกองที่3คืออะไรนะครับขออนุญาตจับพลังงานไพ่แล้วก็ใช้วิจารณญาณด้วยนะครับใบแรกของคนกองที่3คือไพ่อะไรเอ่ย ว้าวคุณได้ไพ่ The Magician นะครับ The Magician เป็นไพ่เลข1นะเป็นไพ่ Major Arcana ที่สำคัญมันมีการเริ่มต้นดีๆบางอย่างในทักษะพิเศษที่คุณมีอยู่แล้วนะครับมีโอกาสได้ฉายแววบางอย่างกับโอกาสในสิ่งที่คุณแบบ เป็นสิ่งที่คุณมีอยู่ในตัวแล้วคุณจะได้ใช้บางอย่างที่มีในตัวเนี่ยสร้างความสำเร็จบางอย่างให้กับตัวคุณเอง ปาฏิหาริย์7วันนี้นะ มันเป็น7วันที่แบบเดี๋ยวขอเปิดได้ครบ10ใบแล้วเล่าทีเดียวดีกว่า เนี่ย King of Pentacles นะครับ ว้าว ใครที่มีงานเลี้ยงนะหรือใครที่ทำอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของการสังสรรค์นะ มันผมรู้สึกว่าบางคนได้โชคก้อนใหญ่นะครับ King of Pentacles เนี่ย แล้วคือ The Magician ด้วยนะครับ โอ้ไพ่ Chariot มีไพ่ Death ด้วยนะครับ พลังงานดูแบบ Strength ไพ่ Major Arcana ออกเยอะ เยอะกว่าทุกกองเพราะว่าเรียงกันละ4ใบแถวบนนะเดี๋ยวเปิดให้ครบก่อน ขอไพ่ Chariot นะครับ อ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับคนกองนี้สำหรับพลังงานศักดิ์สิทธิ์นะมีไพ่ปู่เวสสุวรรณนะครับพระแม่กาลีนะแล้วก็มีไพ่ของพระแม่ลักษมีแล้วก็พระแม่อุมาเทวีด้วยนะครับ ไพ่แฟด Judgment คุณว้าวพลังงานคนกองนี้ไม่ธรรมดาเพราะว่า พลังงานที่มันขึ้น Wheel of Fortune แล้วคุณเลือกเนี่ยมี The Magician ขึ้น Judgment น่ะมันแบบมันคือคำพูดว่าเป็นช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงและเปลี่ยนดวงอ่ะเพราะว่า Judgment เนี่ยมันเป็นไพ่ของการรักษาหรือสัญญาณบางอย่างแล้วมันขึ้นขยายกับไพ่ The Magician อ่ะคือ จากความรู้สึกเนี้ยมันเป็นความรู้สึกประมาณว่า มีโอกาสได้จับงานใหม่จับงานพิเศษงานที่เป็นตัวเองสิ่งที่เป็นตัวเองสิ่งที่ตัวเองทำได้ดีที่สุดอ่ะ มันเป็นแบบปาฏิหาริย์แบบนี้เพราะว่า Judgment เป็นไพ่ของพลังงานการรักษา The Magician เป็นสิ่งที่คุณมีแล้วในตัวเองและมันคือจังหวะเวลาที่เหมาะสม มันเป็นอย่างเงี้ยนะครับแป๊บนึงนะ ขอเอา King of Pentacles หน่อย เนี่ยเด็กถือไม้ขึ้น King of Pentacles เนี่ยมันคือช่องทางทางรายได้บางอย่างหรือช่องทางทางความสำเร็จบางอย่างที่มันแบบมันเป็นทางก้าวเดินใหม่ที่คุณค้นพบใน7วันนี้มันเป็นปาฏิหาริย์ที่คุณจะเจอ แล้วคุณจะสามารถแบบ process มันมองมันจัดการมันแล้วมันเป็นปลายทางของเงินที่มากขึ้นหรือความสำเร็จที่มันแบบ มันจับต้องได้มากขึ้นอ่ะเพราะมัน มี เหมือนคุณใช้ดินสอเขียนบางอย่างมานานแล้วหลังจากนี้คุณจะเจอแบบ ปากกาที่เขียนไวกว่าดินสอนั้นเข้าใจผมปะมันเป็นประมาณนี้มัน มีทรูของมันนะมีเครื่องมือบางอย่างที่คุณจะได้เจอ ขอไพ่ Chariot นั่น Chariot ขึ้น The World อ่ะคุณไพ่คุณแต่ละใบ พอ Chariot ขึ้น The World The World คือความสมบูรณ์ Chariot คือการเปลี่ยนผ่านสิ่งที่แนะนำคนกองนี้นะครับไพ่จริงๆไพ่ The World คือการเปลี่ยนดวงแล้วก็การเปลี่ยนผ่านบางอย่างของประตูด้วย Chariot คือการข้ามผ่านดังนั้นเนี่ยแนะนำแบบนี้ คนกองนี้นะครับถ้าพลังงานคุณแบบนี้7วันหลังจากนี้นะในช่วงของการคริสต์มาสปีใหม่อะไรแบบนี้ผมอยากให้คุณไปลอดซุ้มลอดโบสถ์นะครับมันเป็นช่องพลังงานของการเปลี่ยนดวงอันนี้ขออนุญาตใช้วิจารณญาณเนาะมันเป็นเซนส์ที่มันรู้สึกแบบนี้นะครับผ่านช่องอะไรที่เป็นอุโมงค์แห่งความศักดิ์สิทธิ์อะนะครับเช่นยกตัวอย่างนะครับมันจะมีอุโมงค์ที่อยู่ใต้พระธาตุอยู่ใต้เจดีย์ที่วัดพระแก้วอุโมงค์หนึ่งอยู่ใต้เจดีย์วัดพระแก้วลองไปหาดูนะแล้วก็มีช่องประตูศักดิ์สิทธิ์ที่บานประตูมีอักขระบางอย่างนะครับมีอักขระบางอย่างอยู่บนประตูอะไรแบบนี้คุณไปลอดพลังงานอะไรแบบนี้นะมันดีมากเลยมันการเปลี่ยนดวงเนี่ย เห็นปะ ไพ่ Temperance ขึ้น Death อะการเปลี่ยนแปลงที่มันเข้ากับคุณการจบบางอย่างเพื่อเริ่มต้นบางอย่างที่มันเข้ากับคุณพอดีบอกว่าคนกองนี้ปาฏิหาริย์เยอะมากเพราะว่าไพ่มันคือแบบเล่าได้หลายเรื่องมาก เนี่ย Justice ก็ขึ้นเห็นไหมครับ Justice ขึ้นกับไพ่ Strength เนี่ยสิ่งที่เป็นตัวคุณสิ่งที่ใช่กับคุณมันจะเข้ามาหมดเลยนั้นปาฏิหาริย์ของคนนี้บอกเลยว่าเยอะมากเยอะแบบที่แบบไม่รู้จะอ่านตรงไหนก่อนดีอะ Hanged Man ขึ้นกับไพ่8ไม้เนี่ยเป็นปาฏิหาริย์เรื่องคำพูดขอความเอกสารสัญญาที่มันปาฏิหาริย์เข้ามาก็ได้อะหรือการติดต่อบางอย่างที่คุณไม่เคยคาดคิดก็เข้ามาคือมันไม่ได้ความที่ว่าคนขึ้นเลือกคนที่3เนี่ยมันเป็นคนที่เลือกหลายคนมากๆดังนั้นในปาฏิหาริย์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันอาจจะแบบ complex อะมันเยอะมากอะสำหรับแต่ละคนมี10อย่างที่ผมพูดอย่างเงี้ยคุณอาจจะเจอ2อย่างหรือ1อย่างก็ได้นะครับแต่บอกกันเลยว่าคนกองนี้7วันก่อนคริสต์มาสคือปาฏิหาริย์ที่เปลี่ยนชีวิตคุณแน่นอน เปลี่ยนหลายเรื่องด้วยเรื่องงานก็แล้วเรื่องเพื่อนก็ได้สังคมก็ได้คือมันเปลี่ยนหลายเรื่องเพราะไพ่มันใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับแต่ล้วนแล้วแต่เปลี่ยนปรับเพื่อให้เข้ากับชีวิตคุณเพื่อให้คุณโตมากขึ้นเพื่อให้คุณเติบโตทางเรื่องของเงินงานความสัมพันธ์ก็ได้ดังนั้นคนคนนี้ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับคุณเยอะมากนะครับขออนุญาตเปิดไพ่ใบสุดท้ายของคนกองที่3นะ คุณได้ไพ่ The Fool นะครับแล้วไพ่มันตอบว่า yes ด้วยหมายความว่าสิ่งที่ผมเล่าไปแล้วเนี่ย The Fool เป็นไพ่ของการเกินคาดเดาคือไพ่ของสิ่งที่คุณไม่เคยรู้มาก่อนดังนั้นเตรียมพบกับพลังงานความแปลกใหม่ความพิเศษบางอย่างที่คุณจะได้เจอใน7วันนี้ได้เลยนะครับสำหรับคนกองที่3สำหรับใครนะครับที่ชอบการอ่านไพ่ของผมสามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะอย่าลืมกดปุ่มขอบคุณกดปุ่ม Super Thanks นะครับเป็นกำลังใจกับผมและทีมงานด้วยสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ